คลิปนี้พาทุกคนมาเที่ยวเขาเรียกนะสกายวอล์กใช่ไหมสกายวอล์กกาญจนบุรีทุกคน นี่ดูโอ้ยนี่เขาเนี่ยตรงนี้เขาเขาสร้างใหม่เพิ่มแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้เขาเออเขากำลังสร้างใหม่อยู่เลย ว้าวโอ้ทุกคน ตอนนู้นครึ้มฝนมากเลยนะ นี่จุดเช็คอิน สะพานสั้นที่สุดในประเทศไทย ว้าว unseen ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นู่นทุกคนสะพานอยู่ด้านนู้นมันเหมือนฝนจะตกโอ้ยตกแล้วนู่นนะ
โอ้
เรียบร้อยเลยทีนี้ ไปเดี๋ยว
วิ่งลงมาทันไหมอะ
เดี๋ยวเราไปในอาคารก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเดินไปในอาคารก่อนก็ได้โอ้นี่เขากำลังสร้างอยู่เลยเนี่ย อุ้ยสวย นู่นเดี๋ยวเราไป เราต้องไปขึ้นตรงนู้นใช่ไหม ไม่เคยมาเลยไม่รู้ไง ไปเดินด้านไหนปะ เฮ้ยฝนมาบอสรีบเลยรีบเดินเลย ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างในทุกคน นี่ทีมงานเดินตามมันด้วยข้างหลังทุกคน พาทีมงานมาเที่ยววันนี้ มันต้องซื้อตั๋วตรงไหนอะซื้อตั๋วตรงนี้ใช่ไหม ซื้อตั๋วที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ฝนจะมาอีกนู่นฝนจะตกแล้วเนี่ย ขึ้นไปพอดีฝนตกพอดี เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วที่นี่ก่อนนะครับ นี่ต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ครับทุกคน สองคนครับ
ถ้าสมมติลงเม็ดเดินเบาๆนะครับ เดินช้าๆ เพราะว่าจะลื่นนะครับ
เดี๋ยวซื้อตั๋วกันทุกคนอ่ะถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวซื้อตั๋วนะ กลับดิ
กี่คนสองคนนะ
สองคน
ร้อยยี่สิบครับ แต่กระเป๋าไม้เซลฟี่พี่ไว้ล็อกเกอร์นะห้ามเอาขึ้นไปนะครับ ขึ้นได้เลยครับ บัตรไปแลกรองเท้าด้านนู้นเลยครับ
เดี๋ยวไปแลกรองเท้า เฮ้ยทำไมเขาไม่เอากล้องขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
กดแล้วที่เอา โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้ นี่ต้องมาเอารองเท้าตรงนี้ รองเท้านี่กลับมาแลกรองเท้า นี่เขาจะให้รองเท้าอย่างนี้มาทุกคน ไอ้รองเท้านี่ใครเอากลับใช่ป่ะเขาให้เลยใช่ป่ะแล้วกระเป๋าเขาไม่ให้เอาขึ้นเขาให้ไว้ในล็อกเกอร์แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านนี้ทุกคนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน อันนี้เขาต้องหุ้มเลยเหรอ
หุ้ม
หุ้มเลย
หุ้มใส่ไปเลย
เออใส่หุ้มเลยทุกคน ใส่รองเท้าก่อนนะใส่รองเท้าก่อนนะเฮ้ย ใส่ยังไงวะ นี่ นี่ใครเอากลับบ้านได้ด้วย เฮ้ยฝนตกอ่ะเนี่ย ฝนจะตกนะบอส อ่าเดี๋ยวทีมงานใส่มั่งนี่ทุกคนพร้อมแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานใส่มั่ง สวมเลยสวมเลย เอาทีมงานใส่ตรงนี้ เดี๋ยวไป เจอกันข้างบนทุกคน ว้าว unseen ไม่ใช่เราขึ้นไปฝนตกพอดีนะ ไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปด้านบน นี่เดินขึ้นทางทางลิฟต์ใช่ไหมไปทางลิฟต์ ออกมานี่ทุกคนนี่ด้านนี้เลยออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมองไปข้างล่างนี่บอสโหมันสูงมากเลยรู้ เฮ้ยจะกล้าเดินไหมวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยจะเดินมองหน่อยโอ้ตากล้องไม่มองพื้นเลยนะเราเหยียบอะไรอยู่นะ คนดูเลยทุกคนดูดูพื้นดิเฮ้ยแต่ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกนะ
ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ไม่ต้องมองข้างล่างแค่นั้นแหละค่ะ
เฮ้ยไม่ตากล้องไม่กลัวเลยเหรอทีมงานเราไม่กลัวเลย โอ้ทุกคนดูดูบรรยากาศเฮ้ยแต่ว่าดูฝนตกแล้วนะ ว้าวสวยทุกคน โอ้ด้านนู้นเขากำลังสร้างใหม่อยู่นะ ด้านนู้นเขากำลังสร้างใหม่ ไปไปทุกคนพาทุกคนเดิน เฮ้ยไม่น่ากลัวหรอกไม่น่ากลัวหรอก โอ้แต่มองลงไปข้างล่างดิ ลองลองมองกล้องลองมองข้างล่างดิโอ้โห ลุ้นนี่อย่างเลย มันที่ที่มันไม่น่ากลัวนะเพราะว่ามัน มันไอ้นี่นะมันแคบไงเออมันแคบอ่ะ ช่องไอ้เนี้ยช่องกระจกอ่ะมันมันไม่กว้างแต่ถ้ามันแบบห่างๆเงี้ย
ใช่ มันมันมันไม่ได้ใสมากด้วยอ่ะ
ใช่มันมันไม่ใสมาก แต่มองลงไปเวียนหัวว่ะ ดูบรรยากาศดีทุกคนให้ดูบรรยากาศข้างหน้า
มันสวยมากทุกคน มีชิงช้าด้วย
อันซีนฝนนี่แหละไม่กล้า
โอ้ย
นะมุมนี้นะมุมเนี้ยในมุมถ่ายมุมเนี้ยแล้วมองไป
อ่ะเอ๊ะฝนตก
ตกแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปหลบข้างในก่อน ไปเดี๋ยวหลบฝนก่อนทุกคน แหมอากาศดีด้วย หลบฝนก่อนหลบฝนก่อนไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปเดี๋ยวพาดูด้าน ด้านนู้นด้านนู้นฝนตกแล้วมาดูด้าน แล้วดูแล้วดูแล้วดูบรรยากาศเอา บรรยากาศแบบแพริมน้ำนะ น่าน่าไปนั่งนะนั่งแพ
ตรงนู้นมีพระด้วยนะเอก ตรงนู้นมีพระด้วย
เออใช่อันซีนมาก
นู่นทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวฝนตกเราก็วิ่งเลย ตรงตรงนู้นด้านนู้นด้านนู้นเขากำลังสร้างใหม่ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ที่เขาบอกอะไรเจ้าหน้าที่บอกอะไรนะบอกว่ารอง
รองเท้า
รองเท้าเนี่ยปีหน้าเอามาใช้ได้อีกลดครึ่งราคาทุกคนไม่รู้จะยังเก็บไว้ได้หรือเปล่านะ
ให้เก็บไว้ ใช่ เปื่อยก่อนพอดี
น่าจะขาดซะก่อน
ไปไป สวยมากทุกคน
ว้าวสวย
ถ้าไม่มองข้างล่างนะ เดินได้สบาย
ใช่ โอ้แล้วมองข้างล่างเวียนหัวด้วยนะ
ใช่คลื่นไส้เลย
อืม เย็นสบาย เร็วร้อน
แล้วฝนก็ตก โอ้ my god
นี่ทุกคนวันนี้เดินต่อไม่ได้แล้วครับฝนตกครับฝนตกทั่วเลยทุกคนนี่ ไปไปก่อนทุกคนคลิปนี้ไปก่อนครับ ไปทีมงาน เดินต่อไม่ได้แล้วฝนตก ไปกลับกลับกลับทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อน